ลูกผมเกือบตาย เพราะเหรียญติดคอ ลูกชายผม อายุประมาณได้สัก4 ขวบนะฮะเขาก็นอนเล่นเหรียญไป นี่พอนอนเล่นเหรียญปุ๊บเหรียญลื่นลงคอพอดีเขาก็วิ่งเข้าไปในครัวบอกว่าเออพ่อเหรียญติดคอ เราก็ทำไม่รู้จะทำยังไงมือไม้สั่นไปหมด เราก็พยายามที่จะโอเคแล้วก็ไปเอาน้ำมาให้เขากินผลปรากฏว่ากินก็ยังไม่ได้ผล ก็ยังบอกว่าติดคออยู่เราก็ไปเอาข้าวปั้นเข้ามาก็ยังไม่ได้ผลผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องลองอีกก็คือเอาน้ำป้อนเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาบอกว่าโอเค หายแล้วแต่ช่วงจังหวะนั้นนะเรากลัวว่าลูกเราอะจะมีปัญหา นะครับแต่ผลปรากฏว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะจบทีเดียวปรากฏว่าเหรียญตัวนั้นนะได้ลื่นลงไปในคอ นะครับแล้วก็ไปให้หมอเอ็กซเรย์หมอบอกว่า จะต้องมีการผ่าตัดเกิดขึ้นเพราะเด็กอายุ4 ขวบเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเปิดเพื่อให้เหรียญเขาเรียกเปิดทวารเส้นลำไส้ใหญ่ ให้ออกไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็มีการผ่าตัดเกิดขึ้น ผมก็ อันนี้จะเล่าเท้าความให้ฟัง นี่แหละก็คือความกลัวของเราทำให้เด็กเนี่ยเราก็ไม่รู้เราจะช่วยยังไงไปเห็นในเครื่อง chokevac ตัวนี้ เขามาติดบ้านไว้ มันก็จะทำให้คลายกังวลในการปฐมพยาบาลได้ในส่วนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะมีการติด เอาไว้ ในบ้านเพื่อใช้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับอาหารติดคอหรือเศษอะไรต่างๆที่เข้าคอแล้วออกไม่ได้ มันอาจจะถึงชีวิตได้เลยนะครับถ้ามีตัวนี้ผมคิดว่าทุกคนควรจะมีเครื่องนี้ติดไว้ที่บ้านนะครับมันจะช่วยให้คุณหายกังวลได้ในเรื่องการปฐมพยาบาล มีโช๊คแวคติดบ้านไว้อุ่นใจกว่าลองดูนะครับ